นิยามคำว่าความทุกข์อะค่ะจริงๆความทุกข์เนี่ยมันไม่จำกัดว่าเราจะมีสถานะไหนความทุกข์เนี่ยไม่ได้จำกัดเรื่องฐานะเงินทองข้าวของอาชีพหรืออะไรเลยความทุกข์จริงๆอะแม่อาร์ตมองว่า มันเกิดจากความรู้สึกไม่ชอบใจไม่พอใจในสถานการณ์ในปัจจุบันของเราคือเราไม่พอใจอะจุดที่เราอยู่นะคะความทุกข์มันเกิดมาจากตรงนี้ เราเลยพยายามดิ้นรนเพื่อให้มันได้สมกับความต้องการของเราความทุกข์หลักของมันเป็นแบบนั้นไม่ได้แปลว่าคนรวยจะทุกข์น้อยกว่าคนจนคนจนเป็นจำนวนมากมีความสุขได้มากกว่าคนรวยด้วยซ้ำเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราพอใจในจุดที่เรายืนอยู่อะค่ะนั่นก็คือความพอของเราไม่จำเป็นจะต้องมีมากกว่าใครหรือเท่าใคร หรือขวนขวายอะไรมากมายถ้าเราพอใจเราก็ถือว่านั่นคือความรวยในสำหรับนิยามของแม่อาร์ตแล้วพอเราเปรียบเทียบอะค่ะพอเราเปรียบเทียบขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะมีรวยมีจนแล้วแต่ถ้าเราต่างพอใจในจุดที่เราอยู่อะแม่อาร์ตว่าเนี่ยแหละความรวยที่แท้จริงนะคะ